สวัสดีครับวันนี้นะครับที่ลูกค้าถามมาเมื่อกี้นะครับว่าทางเรามีเซตไหนบ้างนะครับ กรณีที่ลูกค้ามีเซตคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับก็สามารถซื้อเซตโปรแกรมไปได้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะแนะนำเป็นช็อตๆไปเลยนะครับ เซตแรกครับมีแต่ซอฟต์แวร์ครับ ก็สามารถเจ้าหน้าที่รีโมทไปลงให้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ข้างในซอฟต์แวร์นะครับ เดี๋ยวแอดมินแกะก่อนนะครับมันก็จะเป็นวอยอย่างนี้นะครับ ลูกค้าได้ไปนะครับมีวอยนะครับการปลอมนะครับ ทุกอย่างนะครับข้างในก็จะมี ยู เอส บี ครับ เอาไว้สำรองข้อมูลได้นะครับมีคลิปมีการใช้งานตัวไฟล์ติดตั้ง driver ต่างๆนะครับและที่สำคัญนะครับจะมีบัตรรับประกัน Serial Number ของลูกค้าที่ไม่ซ้ำใครเลยนะครับอยู่ในกล่องนะครับตามรูปภาพนะครับ ก็เป็นเซตแรกนะครับก็จะอยู่ที่ราคา สามพันห้าร้อย ครับ โอเคไปต่อครับเดี๋ยวแอดมินจะเลื่อนนะครับ เซตต่อไปนะครับก็จะเป็นเซต สามพันเก้าร้อย นะครับอุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้นะครับก็จะได้มีเครื่องสแกนแบบมีสายและไร้สายนะครับ โอเคตัดมาดูเลยครับที่ลูกค้าจะได้คืออะไร แบบมีสายและไร้สายนะครับอันนี้ก็ยิงได้เลย เห็นไหมครับมันจะสบาย แล้วถามว่าทำไมแอดมินถึงต้องให้ถึงสองตัวครับเซตนี้เซต สามพันเก้าร้อย นะครับเพราะว่าอะไรในกรณีลูกค้าอยากจะใช้แบบมีสายหรือไร้สายก็ได้แต่อย่างที่สองประโยชน์จริงๆที่ให้ก็คือ เกิดเครื่องใดเครื่องหนึ่งเสียนะครับอาจจะตกหรือหายอาจจะไม่เสียครับอาจจะหายไปเด็กเอาไปเล่น ก็สามารถมีอีกเครื่อง ขายต่อได้เลยครับจะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่างานขายนะครับมันไม่มีเครื่องสแกนบาร์โค้ดเนี่ย เหนื่อยครับลำบากเราถึงให้ไปสองเซตเลยนะครับพร้อมขาตั้งตามรูปเลยนะครับเดี๋ยวให้ แอดมินวนนิดๆหน่อยๆนะครับให้ดูนะครับว่าพรีเมียมหรูนะครับ ใช้ได้นะครับ นี่ครับเซต สามพันเก้าร้อย ครับ โปรแกรมพร้อมเครื่องสแกนสองนะครับ ไปครับอีกเซตหนึ่งนะครับโปรแกรมเหมือนกันนะครับแต่ราคาก็จะเป็น สี่พันเก้าร้อย เพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็จะได้เครื่องปริ้นนะครับ มาตรฐานเดียวกับแบรนด์ชั้นนำร้านขายของชำที่ใช้ ทั่วประเทศไทยเลยนะครับก็จะเป็นขนาด ห้าสิบแปดมิลนะครับแล้วก็ตัดกระดาษครับ ไม่ต้องฉีกมือพูดง่ายๆเหมือนเลยครับเหมือนร้านสะดวกซื้อที่ลูกค้าเข้าไปใกล้บ้านครับสเปคนี้เลยนะครับที่เราจัดให้ยังไม่หมดนะครับเราแถมกระดาษให้อีกแปดม้วนครับ อยู่ในเซตนี้นะครับพร้อมใช้งานอันนี้หนึ่ง หนึ่งแถวมีสองม้วนนะครับ นี่ก็เท่ากับว่าได้แปดม้วนไปนะครับ ก็จะเป็นเซต สี่พันเก้าร้อย นะครับในลูกค้าจะใช้ไป ถ้าลูกค้าอยากได้เซตเพิ่มอยากได้ลิ้นชักเก็บเงินสดเพิ่มนะครับก็จะเป็นเซต หกพันเก้าร้อย นะครับ โอเคตามแอดมินมาดูเลยครับเซต หกพันเก้าร้อย ลิ้นชักครับ ได้อุปกรณ์ทั้งหมดที่เมื่อกี้พูดเข้ามานะครับ ก็จะมีลิ้นชักเก็บเงินสดเพิ่มเข้ามาก็เป็นเซต หกพันเก้าร้อย ครับก็จะได้กี่ชิ้นครับโปรแกรมเครื่องพิมพ์เครื่องสแกน ใบเสร็จนะครับ นี่ครับมีห้าช่องนะครับทอนเหรียญได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีที่อาจจะใช้ไปใส่บิลหรือว่าอะไรนะครับที่สำคัญนะครับมีช่องลับนะครับ ดูนะครับแอดมิน แบงค์พันปกติเราจะไม่ค่อยทอนกันอยู่แล้วฉะนั้นเมื่อเราได้รับแบงค์พันนะส่วนมากนะครับเราต้องใช้งานด้วยกันเราต้องใส่ช่องลับไปนะครับ แล้วจะจะไปอยู่ที่ไหนครับ เห็นไหมครับถาดไม่เห็นเงินนะครับแบงค์พัน ก็คือสามารถที่จะใช้ได้แบงค์พันจะอยู่ตรงนี้ครับ ก็สบายนะครับเซตนี้นะครับ โอเคมาดูเซตเซตสุดท้ายนะครับที่จะแนะนำใน ตัวนี้ที่ลูกค้าถามมาว่ามีเซตไหนบ้างตัวนี้จะเพิ่มเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดมาด้วยครับ เครื่องพิมพ์บาร์โค้ดนะครับ ก็จะเป็นประกันศูนย์ไทยนะครับแล้วก็สติกเกอร์บาร์โค้ดให้อีกสี่ม้วนมาดูเลยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นเซต เก้าพันเก้าร้อย ครับที่ลูกค้าจะใช้งานนะครับพร้อมกับสติกเกอร์ ใช้งานอีกสี่ม้วน สองพันแปดร้อย ดวงในการใช้งานนะครับก็คือครบจบเซต โอเคนะครับโปรโมชั่นก็อย่างที่บอกนะครับเซตที่ลูกค้าต้องการถ้าสนใจเซตไหนก็สอบถามมาได้เลยนะครับเพราะว่าอุปกรณ์เราจัดเซตให้พร้อมใช้งานเลย ก่อนไปอีกทีนะครับเดี๋ยวแอดมินจะย้ำตรง หน้าจออีกทีนะครับให้ลูกค้า ดูอีกทีนะครับ เซตที่มีแต่โปรแกรมอย่างเดียวนะครับก็อยู่อยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับมีรายชื่อเปิดร้านขายได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้เครื่องสแกนเนอร์ด้วยก็เป็นเซต สามพันเก้าร้อย นะครับ อยากได้เครื่องพิมพ์ใบเสร็จตัดกระดาษ ก็เป็น สี่พันเก้าร้อย ครับ ครบเซตลิ้นชักนะครับ หกพันเก้าร้อย ครับ เซตสุดท้ายถ้าอยากพิมพ์บาร์โค้ดติดสินค้าออกอย่างสวยหรูของร้านท่านนะครับก็เป็นเซต เก้าพันเก้าร้อย ครับ ถ้าสนใจเซตไหนก็แจ้งมาได้เลยนะครับรายละเอียดก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวชมครั้งสุดท้าย รายการเนี่ย สินค้านะครับ ก่อนที่จะปิดคลิปครับว่าลูกค้าสนใจได้เซตตามนี้นะครับอุปกรณ์ตามนี้เลยนะครับ โอเคถ้ามีอะไรสอบถามแอดมินได้เลยนะครับส่วนนี้แอดมินไปแล้วครับสวัสดีครับ
และยังมีเจ้าหน้าที่ทีมงานที่พร้อมบริการและดูแลคุณ BKRENT มั่นใจในบริการ ดูแลยาวนานอยู่คู่ธุรกิจคุณ